สำหรับใบสรุปจบนะคะทั้งสองก็อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ต่อมาสำหรับคนวันเสาร์นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ ลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่หรือจะเหล้าก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับการทำผิดศีลข้อสามนั่นเองนะคะรวมถึงใครก็แล้วแต่ที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ควรจะไปแก้กรรมหรือทำพิธีในการ ไหว้พระสวดมนต์หรือทำสังฆทานมหาสังฆทานใหญ่เพื่อที่จะให้เด็กไปอยู่ในภพภูมิที่ดีรวมถึงคุณก็ระวัดมัดระวังกับการลุ่มหลงอะไรนะคะหรืออย่าเชื่อคนง่ายฉะนั้นในช่วงนี้ให้ประคับประคองชีวิตของคุณให้ดีนะคะคุณก็จะพบกับความสุขสำหรับช่วงนี้ใครที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างไรก็ดีให้หมั่นสวดมนต์นะคะอาจารย์บอกได้เลยว่าถึงแม้ไพ่จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราอ่ะประคับประคองตัวเองดีโดยการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนารวมถึงการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่และการกินเจก็จะช่วยให้ไพ่สองใบนี้ น้อยลงนะคะก็คือหมายถึงวิบากกรรมของเรานั่นเองกรรมทั้งหลายก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะถ้าคุณเป็นคนสร้างคุณก็ควรจะเป็นคนแก้ฉะนั้นสิ่งดีที่สุดของคนเกิดวันเสาร์ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับการพูดด้วยและรวมถึงการไม่รู้ก็ดีในการไปมีแฟนแล้วเขาอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นการ ตกนี้ที่นั่งลำบากและอาจจะมีการแย่งแข่งแย่งชิงดีกันทำให้เราผิดศีลข้อสามฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะคะทำให้ครอบครัวของคนอื่นแตกแยกสิ่งที่ดีที่สุดคือควรจะถือศีลภาวนาถ้าสำหรับท่านใดก็แล้วแต่ก็ควรจะไปถือศีลนะคะสักเจ็ดวันสิบห้าวันหรือยิ่งบวชเป็นพระได้ยิ่งดีอนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะสำหรับอาจารย์ก็อยากจะให้คนวันเสาร์ ใช้ความคิดมีสติมากขึ้นอย่าลุ่มหลงมอมเมาในสิ่งที่มันเป็นของสวยๆงามๆหรืออบายมุขทั้งปวงนะคะอย่างไรก็ดีขอฝากลากันเพียงเท่านี้และก็สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ดีหรือจะอยากดูทางโทรศัพท์ก็ดีติดต่อเข้ามาเลยค่ะกดเข้ามาเลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ห้า สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์นะคะ Master Pharaoh นะคะ M ตัวใหญ่ A S T E R dot P H A R A O H นะคะตามได้ใน Facebook เช่นกันฐิตารีย์ ชัยคุณทวีชลธรนะคะขอให้ทุกคนนะคะพบความสุขและก็ได้กินเจอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็อานิสงส์แห่งบุญทำให้คุณรวยเป็นมหาเศรษฐีใจบุญทุกภพชาติไปมีความสุขทุกคนค่ะสาธุค่ะ